เอบาดิเบาดิมันจะเค็มเอากินกับน้ำซีงกับข้าวเหนียวข้าวเหนียวดิอ่ะปลาทอร่อไหมล่ะอร่อย่อ่อ่ออย่ออร่อย้ ประทูหน่อยอ่ะกระทูย uh, no ่าป ok right> ok ั่นนะง่ายกินปลาป่นปลาทูบนปลาทูใส่ปลาอืมนี่ใส่พริษเนี่ยหน้าตาป่นเนี่ยเนี่ยเวดเด็บก้างเจดานปั่นไม่ไม่ไม่สนิท อร่อยไหมลูกอร่อยต้องทำยังไง Yes จะได้ไม่เบื่อเนาะกินแต่ผัดผักไหนอร่อยต้องทำยังไงอร่อยต้องทำยังไงเลยได้ตำซำไม่เคยซำไอ้กังหยาบซำเท่าไหร่อะไอ้ตำซับดิอร่อยไหม